ใกล้สิ้นเดือนกันยายน อยากรู้ไหมคะว่าเดือนตุลาคมการเงินเราจะเป็นอย่างไรนะ จะมีปีนักษัตรใดบ้างที่จะโชคดีเรื่องการเงินธนาคารปล่อยเงินให้เรากู้ก้อนโต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สมาคมโหรเปิดดวงการเงิน สิบสอง นักษัตร ส่งท้ายเดือนกันยายน มีการทำนายดวงการเงินของ สิบสอง นักษัตร ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ดวงการเงิน สิบสอง นักษัตรแรกได้แก่ ปีชวด หรือปีหนู ช่วงนี้เงินเข้ารัวๆ พอๆกับรายจ่าย แต่ชาวชวดก็ให้ระวังอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะ ปีฉลูหรือปีวัว พบช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆ ทำให้สถานการณ์เริ่มดีขึ้น ปีขานหรือปีเสือ ควรงดการลงทุนใหม่ในช่วงนี้อาจได้ไม่คุ้มเสีย ทำให้ขาดสภาพคล่องในทางการเงิน ปีเถาะหรือปีกระต่าย ดวงมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่รอคอย หรือธนาคารอนุมัติการกู้ยืมเงินก้อนโตเพื่อการลงทุน ปีมะโรงหรือปีงูใหญ่ คนปีมะโรงควรเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน ใช้จ่ายยามที่จำเป็นจะได้ไม่สะดุด ปีมะเส็งหรือปีงูเล็ก เริ่มเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเพื่อนำไปลงทุนสร้างตัวในอนาคต ปีมะเมียหรือปีม้า ระวังอย่าใจอ่อนให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะสูญเงินค่ะ ปีมะแมหรือปีแพะ เรื่องของการเงินมั่นคง มีโครงการขยับขยายกิจการ ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ปีวอกหรือปีลิง คนปีลิงรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ มีโอกาสใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวพักผ่อน ปีละกาหรือปีไก่ เงินทองใช้จ่ายคล่องมือ มีรายได้เข้ามาจากทั้งงานประจำและงานเสริม ปีจอหรือปีหมา มีรายจ่ายก้อนโตเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่ไม่ทำให้การเงินของคุณสะดุด ปีกุลหรือปีหมู ให้ระวังการใช้เงินแบบมือเติบใจโต ควรเลี่ยงการลงทุนอะไรที่เกินตัว ถ้าชอบคำทำนายดีๆ ดวงดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ